มันจะมีบางคอมเมนต์นะคอมเมนต์ไม่ดีครับถ้าคอมเมนต์ไม่ดีก็มันจะหายไปเองครับเพราะว่าตั้งระบบไว้นะครับ ระบบ auto ครับ underlock underlock จะล็อกไปเลยครับล็อกแล้วเข้าไม่ได้แล้วถ้าไม่สมัคร user เข้ามาใหม่นะครับ ให้ดูเฉยๆครับให้ดูไปเรื่อยๆนะครับให้ดูไปเรื่อยๆเพราะว่าผมก็ไม่ได้ด่าใครก็ไม่ได้พูด กล่าวว่าร้ายใครนะครับ อืม ให้ดูแบบ อืมถ้าจะถ้าจะเม้นเข้ามาก็สมัครใหม่นะครับสมัคร user เข้ามาใหม่เม้นเข้ามาเรื่อยๆครับถ้าไม่เมื่อยมือเนาะ เพราะว่าตั้ง auto lock ไว้แล้วมันจะล็อกไปเลยครับจะบล็อกไปเลยถ้าพูดหยาบพูดนั้นไม่ถูกหู ยังไงประมาณนั้นแหละครับแค่นั้นแหละครับจบครับเรื่องนี้
ปาดแม่ มันเกื้อนอยู่ในกวน
ผมก็ใช้ชีวิตของผมไปเรื่อยๆอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็ ก็ไปถ้าไป แบบธุระหรือไปธุระสำคัญอะไรก็ เดี๋ยวจะก็มี เพื่อนก็เป็นแอดมินนะครับมีแอดมินสองคนแล้วก็มีลุงกับป้านะครับไป ไปนะครับถ้ามาถ้ามาบ้านนี้ก็ผมก็ออกไปเล่น ที่ทุ่งนานะครับไปถ่ายคลิปลุงกับป้านอนทุ่งนานะครับ นั่นแหละที่ผมไปดำนาช่วยนะครับไปถ่ายคลิปที่นั่นแหละแบบ ถ้าผมว่างผมก็สังสรรค์จักเล็กจักน้อยนะครับกับลุงนะครับสองคนนั่นแหละคุยกันสัพเพเหระนะครับคุยชีวิต บ้านๆหาอยู่หากินนั่นแหละครับ ว่าวันนี้จะไปหาหน่อไม้ที่ไหนไปหาปลาที่ไหนไปดักปลาที่ไหนประมาณนั้นแหละครับคุยกัน สัพเพเหระแบบนั้นนะครับหาอยู่หากินไม่ได้ว่า เอ่อจะพูดเอ่อ ว่าว่าเศร้าบ้านนะครับอันนี้สิบ่ว่าวครับบ่ว่าวเด้อ
อืม เยี่ยมเลยเนาะ
ช่วงนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนครับช่วงนี้เนี่ย ขั้นหัวครับ อากาศเย็นแล้วครับตอนนี้นะครับ น้ำหมอกน้ำค้างลงเยอะมากครับ บ้านกกอกครับอยู่ตอนนี้นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณด้วย เข้าไปติดตามได้ครับที่ แอดมินผมนะมีช่องอยู่เด้ออยู่กกอกมันบ่ สวัสดีพี่กิกกี้ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่สาวครับ พูดเลยนะ วันนี้นะครับวันนี้ก็ สิว่ายังไรลืมแล้ว <laughs> แต่สิว่ายังลืมแล้วครับวันนี้ก็ภารกิจก็เยอะวันนี้ วันนี้ก็วันกรีดยางแต่ผมพักครับผมเหนื่อย <laughs> เมื่อคืนนี้กลับมาดึกครับเกือบ ตีหนึ่งครับตีหนึ่งเมื่อคืนนี้เนาะ ผมกลัวฝนตกก็เลยเฝ้าครับ ก็ฝนก็ไม่ตกทั้งคืนจนสอดแจ้งครับ พอกลับถึงบ้านมานอนบ้านกกอกครับเมื่อไปเมื่อคืนเมื่อวานนี้เนี่ย ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ที่นอน เสื้อผ้า ไปนะครับแต่ที่นอนที่นู่นมีอยู่ครับผมกางเต็นท์ไว้อยู่ครับที่พี่เขาส่งมาให้นะครับกางเต็นท์ปูที่นอนไว้เรียบร้อย แต่ไม่ได้เอาอุปกรณ์อาบน้ำไปครับผมไม่ได้ติดรถไปคิดว่าจะ เอ่อกรีดยางเสร็จแล้วจะกลับมาไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดพูดคุยกับพี่ๆนะครับพูดไปขายไปครับขายได้ก็ขายครับขายไม่ได้ก็พูดแล้วก็ขายครับ <laughs> ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามครับช่วงนี้คงจะติดตามข่าวดังๆนะครับช่วงนี้เนาะ ผมไม่ค่อยดูนะครับดูผ่านๆครับ ถ้าโลภมากก็ลาบจะหายนะครับ แต่ผมชอบกินลาบครับแต่ผมจะลาบเอาเองครับลาบผมจะไม่หายครับซื้อเนื้อมาลาบเอาเองครับ <laughs> อืมภารกิจ เดือนนี้จะแน่นเลยครับ เดือนนี้จะแน่นเลย ภารกิจแน่นนี่ก็เยอะครับ ไปธุระเยอะ ก็กรีดยางก็ เว้นคืนเอาครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปกรีดแล้วก็ น่าจะขายวันวันจันทร์หรือวันอาทิตย์นี่นะครับ นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละครับ ขอบคุณพี่ทุกท่านครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าท่านนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับใกล้จะ สามหมื่นนะครับใกล้จะสามหมื่นแล้ว กดอีกสักหน่อยในเด้อครับกดติดตามอีกสักหน่อยในให้มันฮอดสามหมื่นครับ เดี๋ยวฉลอง เต้นให้ดูสักเพลงหนึ่งครับ สนใจผ้าด้านหลังครับทักไลน์มาได้ครับที่ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์นะครับเป็น ผ้าไหมแกมฝ้ายนะครับเหลือแค่นี้นะครับแล้วก็อีกพี่ สองท่านนะครับสามผืนนี้ติดต่อไม่ได้ครับ ติดต่อไม่ได้เดี๋ยวผมจะเอาออกมาขายนะครับ ติดต่อบ่ได้ครับทักเสียจังไหนนะครับ ติดต่อมาได้เด้อที่พี่ๆที่ดูที่ เอฟ ไว้วันนั้นครับ พี่คนหนึ่ง เอฟ ไว้สองผืนครับแล้วก็อีกพี่คนหนึ่ง เอฟ ไว้ผืนหนึ่งนะครับ ถ้าติดต่อมาได้งั้นผมขออนุญาตเอาออกมาขายก่อนครับเพราะว่าผ้าสามผืนนั้นสวยมากครับ ตอนนี้ผมร้อนเพราะว่า ปลั๊กอีกอันนึงผมต้มไข่อยู่ครับ ผมต้มไข่ไว้อยู่ครับ เผื่อหิวตอนดึกๆครับเพราะว่าผมกิน อาหารพิเศษชั้นยอดครับวันนี้ไม่ได้กลับบ้านครับ ไม่ได้กลับบ้าน ถ้ากลับบ้านอาหารเยอะอยู่ครับเพราะว่าผม หาไว้แล้วครับ หาไว้แล้ว ทั้งปลาทั้งปูทั้งหอยทั้ง หนูทั้งอะไรครับเยอะแยะมากมายครับ หลายหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็ ถ้าอืมมันจะมีบางคอมเมนต์นะคอมเมนต์ไม่ดีครับถ้าคอมเมนต์ไม่ดีก็มันจะหายไปเองครับเพราะว่าตั้งระบบไว้นะครับ ระบบ auto ครับ underlock underlock จะล็อกไปเลยครับล็อกแล้วเข้าไม่ได้แล้วถ้าไม่สมัคร user เข้ามาใหม่นะครับ ให้ดูเฉยๆครับให้ดูไปเรื่อยๆนะครับให้ดูไปเรื่อยๆเพราะว่าผมก็ไม่ได้ด่าใครก็ไม่ได้พูด กล่าวว่าร้ายใครนะครับ อืม ให้ดูแบบ อืมถ้าจะถ้าจะเม้นเข้ามาก็สมัครใหม่นะครับสมัคร user เข้ามาใหม่เม้นเข้ามาเรื่อยๆครับถ้าไม่เมื่อยมือเนาะ เพราะว่าตั้ง auto lock ไว้แล้วมันจะล็อกไปเลยครับจะบล็อกไปเลยถ้าพูดหยาบพูดนั้นไม่ถูกหู ยังไงประมาณนั้นแหละครับแค่นั้นแหละครับจบครับเรื่องนี้ ขอบคุณพี่ ภาษาอังกฤษนะครับขอบคุณสำหรับหัวใจกดให้สามดวงก็พอครับพี่ครับ <laughs> ขอสามดวงสามดวง ผมก็ใช้ชีวิตของผมไปเรื่อยๆอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็ ก็ไปถ้าไป แบบธุระหรือไปธุระสำคัญอะไรก็ เดี๋ยวจะก็มี เพื่อนก็เป็นแอดมินนะครับมีแอดมินสองคนแล้วก็มีลุงกับป้านะครับไป ไปนะครับจะมาถ้ามาบ้านนี้ก็ผมก็ออกไปเล่น ที่ทุ่งนานะครับไปถ่ายคลิปลุงกับป้านอนทุ่งนานะครับ นั่นแหละที่ผมไปดำนาช่วยนะครับไปถ่ายคลิปที่นั่นแหละแบบ ถ้าผมว่างผมก็สังสรรค์จักเล็กจักน้อยนะครับกับลุงนะครับสองคนนั่นแหละคุยกันสัพเพเหระนะครับคุยชีวิต บ้านๆหาอยู่หากินนั่นแหละครับ ว่าวันนี้จะไปหาหน่อไม้ที่ไหนไปหาปลาที่ไหนไปดักปลาที่ไหนประมาณนั้นแหละครับคุยกัน สัพเพเหระแบบนั้นนะครับหาอยู่หากินไม่ได้ว่า เอ่อจะพูดเอ่อ ว่าว่าเศร้าบ้านนะครับอันนี้สิบ่เว้าครับบ่เว้าเด้อ ขอบคุณที่พี่ที่เข้ามาใหม่แล้วก็ ที่อยู่ เป็นผู้อาวุโส อยู่ในช่องนี้ครับเป็นแอดมินทุกคนนะครับที่เข้ามาต้อนรับพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับพี่ๆทุกท่านครับพี่กิกกี้ด้วยนะครับพี่กิกกี้ก็อยู่มานานแล้วครับ ต้อนรับพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ถ้าคอมเมนต์ไหนคอมเมนต์ไหนไม่ดีก็เพราะว่าตั้ง auto lock ไว้นะครับจะล็อกไปเองครับมันจะบล็อกไปเลยครับ <laughs> เพราะว่าช่องนี้มีแต่พี่แต่น้องพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับทุกคนนะครับเพราะว่าเปรียบเหมือน พี่ป้าน้าอาทุกคนเปรียบเหมือนบ้านเดียวกันนะครับอยู่เป็นพี่น้องเดียวกันพูดคุยแบบสบายสบายครับไม่ต้อง เอาแบบสนุกสนานแบบหัวเราะ ถ้าหัวเราะเอ่อหนึ่งครั้งอายุยืนหลายหมื่นปีนะครับหลายพันปีนะ นะครับเข้าไปดูได้ที่ช่องพี่ติ๊กนะครับผมลงคลิปไปแล้ว ถ้าพี่ดูแล้วไม่หัวเราะก็ ดูอีกรอบหนึ่งครับ <laughs> ผมลงคลิปไปแล้วเมื่อกี้นี้ เอาเอาสไตล์สไตล์ของอนามัยนะครับ ถ้าจะเต้นให้เหมือนใครก็ไม่ได้ครับเอาแบบต้นฉบับนะครับเพราะว่าลอกเลียนแบบไม่ได้ครับ ของใครของมันครับขอบคุณนะครับที่กดหัวใจให้นะครับขอบคุณเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ สนใจเอ่อผ้าด้านหลังครับทักไลน์หรือว่าเอ่อโทรมาได้ที่ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ครับเหลือ สิบผืนนี่แหละสิบผืนทั้ง พี่เขาอันติดต่อพี่เขาพอได้ครับสิบผืนนะครับ เหลือสิบผืนอีกสามผืนครับ ปกติก็เหลือเจ็ดผืนนะครับขอบคุณร้อย แปดสิบสามท่านนะครับที่เข้ามาเด้อครับ เมื่อคืนนี้ก็จะไลฟ์สดแหละแต่ผมต้องหาเงินหลายทางนะครับหาเงินหลายทางสวนยางก็ไม่ทิ้งเพราะว่าไม่มีใครกรีดครับ ก็แม่ก็บริกรีดนะครับ เพิ่นตาไล่ครับถ้า อัน ไฟส่องกบคาดหัวแล้วไปไปต้นยางแล้วตาลายครับเป็นวิเวียนนะครับก็เลยไม่ได้ไปครับผมไปผู้เดียวครับ ผมก็เลยไปคนเดียวนะครับ สวัสดีพี่เจ ภาษาอังกฤษนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามานะครับขอบคุณเด้อ สนใจผ้าด้านหลังครับอ่าเม้นหรือว่าทักไลน์มาได้ครับที่ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ครับ เอ่อผ้ายาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรครับผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับเป็นผ้าไหมเป็นไหมแกมฝ้ายนะครับ ไหมแกมฝ้ายเลยครับผ้านิ่มสวยนะครับเพราะว่ามีพี่ที่เอฟไปแล้วทักไลน์มาแล้วก็บอกว่าผ้าสวยมากนิ่มมากครับ ผมก็ส่งของไปผมก็ส่งรหัสพัสดุไปให้อยู่นะครับส่งมาให้อยู่ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ อ่านชื่อบ่ได้ทุกคนก็ขอโทษอภัยขออภัยด้วยครับ ผมเดี๋ยวผมจะรีวิวรอบเดียวเด้อถ้าสนใจก็ เอ่อทักไลน์มาได้นะครับทักไลน์มาได้ ถ้าจะดูคลิปสนุกสนุกก็เข้าไปดูใน ในช่องพี่ติ๊กได้ครับพิมพ์ว่าพิมพ์แค่ว่าอนามัยนะครับ พิมพ์เข้าไปเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ สุภาพสุภาพนะครับ ตอบครับถ้าถามแบบนั้นผมก็เข้าไปตอบเนี่ยนะครับก็มีพี่เขาอ่าน อ่านให้ฟังนะผมก็เข้าไปตอบนะครับคอมเมนต์ไหนนะครับ ถามมาผมก็ตอบถ้าคอมเมนต์ไหนแบบ ไม่ไม่นั่นก็ผมก็จะไม่ค่อยตอบนะครับเพราะว่าผมอ่านไม่ได้ ขอโทษขออภัยด้วยครับ